แล้วก็ซาร่างกายก็จับแขนเหลือแต่กระดูกหนังก็เหี่ยวย่น ไม่เหลือความเป็นคนปกติแล้วถ้านอนหลับเนี่ยไม่ต่างจากคนตายซากศพท้องก็บวมอืดขึ้นมาเท้าก็บวมอืดขึ้นมา มันเหมือนคนตายสักพักแล้วสภาพมันเป็นซากศพไปเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็สอนให้เขาพิจารณาธรรมรอคอยการตายถามว่าปัจจุบันยังกลัวต่อความตายอยู่ไหมเขาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมไม่กลัวความตายแล้วทุกวันเนี้ยผมพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะตื่นขึ้นมาตอนเช้าไหมถ้าตื่นขึ้นมาโอ้วันนี้กูยังชนะความตายได้อยู่ แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีวันเอาชนะต่อความตายหรือพญามัจจุราชในชีวิตนี้เขาได้เพราะเขากำลังนอนรอความตายว่าเมื่อไหร่พญามัจจุราชจะมาเอาชีวิตเขาไป เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเขาพูดกับอาจารย์อาจารย์บอกเออนี่ดีสิไม่กลัวตายอย่างนี้สิใช้ได้นอนรอคอยการตายนี่เรียกว่าเป็นการตายที่สมบูรณ์แบบที่สุดไม่มีการกลัวเกรงต่อความตายอีกต่อไปนี่เรียกว่าคนที่เข้าใจหลักธรรมะของพระเจ้าอย่างแท้จริง พวกเราทุกคนน่ะเตรียมตัวรอคอยการตายกันหรือยังล่าสุดอาจารย์ไปบรรยายทำงานศพอาอาเขยของอาจารย์เองจู่ๆแม่ตายอาจารย์ตกใจมากขับรถบิ๊กไบค์ชนคนตายแล้วตัวเองก็ตายด้วย พอเวลาตายอาจารย์ก็รู้สึกเศร้าสลดสังเวชขึ้นมาเพราะอาจารย์ร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายเพราะความพลัดพรากผิดหวังจากคนอันเป็นที่รักคือสามีของตน ร้องไห้เสียใจหนักมากอาจารย์เห็นแล้วก็สลดสังเวชเนี่ยทุกจากการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเรามันจึงนำมาซึ่งความทุกข์ แล้วเขาจากตายเนี่ยอาจารย์พูดกับคนที่ป่วยมาติดเตียงเป็นมะเร็งอยู่ตอนนี้ว่าเราเห็นไหมว่าการป่วยเป็นมะเร็งของเราเนี่ยเรายังรู้ล่วงหน้านะว่าอีกกี่วันจะตายหมอยุติการรักษาแล้วเรายังมีโอกาสในการล่ำลาครอบครัวนะเรายังมีโอกาสในการล่ำลาตัวเองนะเรายังมีโอกาสในการบอกกล่าวกันและกันนะยังมีโอกาสในการพิจารณาธรรมเพื่อรอคอยผลต่อความตายนะ แต่คนที่เขาประสบอุบัติเหตุตายคาที่กลางถนนเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะล่ำลาใครในบ้านเขาเขาไม่มีแม้แต่โอกาสในการจะพิจารณาหรือการได้ยินได้ฟังเพราะนั่นคือการตายครั้งสุดท้ายในภพนี้ของเขาแล้ว แต่พวกเราเนี่ยมากมายมหาศาลที่กำลังมามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรม เรายังมีโอกาสในการได้สดับในธรรมของพระเจ้าเรายังมีโอกาสในการใคร่ครวญตามหลักคำสอนของพระเจ้าเรายังมีโอกาสในการแก้ไขสันดานความเลวความชั่วคือการกระทำทางกายวาจาใจทุจริตของตัวเองยังมีโอกาส ดังนั้นเราจึงเร่งความเพียรในการหาโอกาสแสวงหาโอกาสนี้ในการแก้ไขความเห็นผิดของตัวเองให้ได้ในปัจจุบันแล้วรีบเร่งในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อให้ตนเองเนี่ยเดินสู่ความพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้ ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจ พยายามเข้ามาขวนขวายในการถามคำถามกับอาจารย์ก็ได้ ศึกษาหลักธรรมคำสอนกับอาจารย์ก็ได้ขวนขวายหน่อยตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรม เวลาเข้ามาถามอาจารย์ไม่ต้องกลัวโดนด่าเพราะอะไรเพราะมึงโดนด่าแน่ๆคุณไม่มีทางที่จะหนีความด่าไปได้เพราะสไตล์อาจารย์สอนธรรมะเป็นแบบนี้อย่างไรหน้าที่เราพวกเรามีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในการถามอาจารย์มีหน้าที่ในการตอบถ้าถามแล้วต่อไปต้องนำกลับไปแก้ไขการกระทำในชีวิตของตัวเองให้ได้ด้วยถ้าไม่มั่นใจกลัวรับคำตอบไม่ได้อาจารย์พูดแรงจังเลยอะอย่างเงี้ย พยายามอย่าตั้งคำถามนั่งฟังเงียบๆฟังเฉยๆเหมือนจะมีพวกโยคีคนหนึ่งดีนะที่กูไม่ถามให้คนอื่นถามไปแล้วกันเดี๋ยวกูนั่งฟังเงียบๆดีกว่ากลัวโดนด่าแทนมันก็เลยอาศัยคนอื่นนะอาศัยคนอื่นโดนด่าแทนมันแต่มันได้ประโยชน์ด้วย พวกเราหลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้ให้เข้ามาช่วยกันในการสอน สอนพระธรรมคำสั่งสอนช่วยกันเผยแผ่หลักคำสอนพระเจ้าเนี่ยคู่กันไปฆราวาสกับพระภิกษุสงฆ์เราจะทำคู่กันไปเพื่อให้ธรรมะของพระองค์เนี่ยยิ่งรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไป เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ ต้องขอบคุณพระอาจารย์สองรูปนี้มาก มีพระรูปหนึ่งเนี่ย พยายามที่จะฟ้องร้องอาจารย์อย่างยิ่ง พยายามจะยัดข้อหาให้อาจารย์ แม้กระทั่งถึงขั้นจะดันอาจารย์เนี่ยบอกว่ามีการอาจารย์ไม่อยู่ในรายการแล้วเมื่อวานอาจารย์มีรายการสดต่ออีกช่องหนึ่งอาจารย์ก็เลยออกจากรายการไปก่อนแล้วก็มาตามดูย้อนหลังช่วงที่อาจารย์ไม่อยู่ในรายการว่ามีอะไรบ้างก็มีประเด็นว่าเขาพยายามจะยัดเยียดข้อหาให้อาจารย์ใช่ไหมพยายามจะยัดเข้าไป พอจะยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีพระอาจารย์สองรูปเนี่ยแต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินอีกรอบหนึ่ง พราหมณ์เนี่ยมาดูถูกเหยียดหยามยืนชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้าด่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 าจนพราหมณ์เหนื่อยเมื่อพราหมณ์เกิดความเหนื่อย พระเจ้าเลยถามพราหมณ์ว่าพราหมณ์ เวลามีคนมาบ้านเคยมีคนมาบ้านเธอบ้างไหมพราหมณ์บอกมีสิฉันเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงต้องมีคนมาหาฉันที่บ้าน พราหมณ์เลยพระพุทธเจ้าเลยถามกลับแล้วเวลามีคนมาเยี่ยมเธอที่บ้านเธอทำอาหารต้อนรับเขาไหมพราหมณ์ตอบทำสิทำไมจะไม่ทำ เพราะเราเนี่ยจัดเตรียมจัดตามอาหารด้วยมารยาทอย่างดีเยี่ยม พระพุทธเจ้าเลยถามต่อแล้วถ้าคนที่ไปเยี่ยมเธอเนี่ยเขาไม่กินอาหารที่เธอจัดไว้ต้อนรับอาหารนั้นจะยังคงเป็นของใครพราหมณ์ก็ตอบอ่ะอาหารก็ยังคงเป็นของฉันสิเพราะว่าอะไรก็ไม่มีใครกินอาหารนั้นยังคงเป็นของฉันต่อไปพระพุทธเจ้าได้บอกว่านั่นแหละเราไม่บริโภคร่วมอาหารนั้นกับเธอคือคำด่าของเธอเราไม่บริโภคร่วม คำด่านั้นย่อมตกแก่เธอแต่เพียงผู้เดียว เห็นไหมคำด่าตกแก่มันเพียงผู้เดียวใครด่าเราปล่อยมันด่าไปเลยเพราะมันกำลังรับผลทางมโนกรรมและวจีกรรมของตัวมันเอง ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นใครกระทำกรรมใดไว้จะเป็นการกระทำกรรมดีก็ตามจะเป็นการกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น จำไว้นะต้องได้รับผลเสมอ เพราะให้เราทำกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตไว้ อย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนต่อใคร และอาจารย์ฝากนะ คนที่รักศรัทธาในพระเจ้า และคนที่รักอาจารย์ รักอาจารย์นะ ขออย่าไปเที่ยวละลานด่าทอต่อว่าชาวบ้าน อย่ารักอาจารย์จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอย่าทำแบบนั้นเพราะมันไม่ใช่สันดานดีอย่าไปเที่ยวละลานทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเราสามารถชี้แจงแถลงไขอธิบายขยายความหลักสัจจะความจริงให้เขาเข้าใจได้แต่อย่าไปด่าเขาอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งของปากสิ่งนี้จะเป็นการทำที่เรียกว่าสัตบุรุษเป็นการกระทำของคนดีไม่ใช่คนเลว ดังนั้นเวลามีใครไม่เห็นด้วยกับอาจารย์อย่าไปด่าอย่าไปโกรธแค่เข้าไปแสดงความเห็นอย่างถูกต้อง อย่างหลักสัตบุรุษชี้แจงโทษแก่เขาชี้แจงหลักความจริงว่าอาจารย์ทำไม่ทำอะไรแค่นั้นพอแต่อย่าไปด่าทอต่อว่าอีนั่นอีนี่อีไม่เอา มันไม่ใช่วาจาของสัตบุรุษมันเป็นวาจาแห่งอสัตบุรุษดังนั้นขอให้เราเนี่ยปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าให้ได้อาจารย์เข้าใจบางทีอยากปกป้องเพราะดูแล้วว่ามันคนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์กันเลย อย่าทำแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ด่าไม่ได้ถ้ามันเห็นมันต้องด่าถ้าจะให้ไปแสดงความเห็นเฉยหนูทนไม่ได้มันอดรนทนไม่ไหวจริงๆวิธีการง่ายที่สุดมึงไม่ต้องพิมพ์ดึงแป้นคีย์บอร์ดออกจากโทรศัพท์มึงซะเลิกพิมพ์ตลอดชีวิตง่าย ง่ายนิดเดียวคือไม่ต้องพิมพ์ด่าใครเลิกด่าเพราะอะไรมันสร้างกายวาจาใจที่เป็นที่ตัวเราเอง เราจำไว้ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมเสมอ แม้ไม่มีใครปกป้องอาจารย์เลยแต่ธรรมะที่อาจารย์ปฏิบัติสมควรแก่ธรรมนี้จะเป็นตัวรักษาการปฏิบัติของอาจารย์เอง อาจารย์จึงไม่เคยหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยไม่เคยหวั่นไหวต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาจารย์อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระเจ้าของตัวเองโดยส่วนเดียว ไม่แม้แต่จะหวั่นไหวออกนอกเส้นทางตามรอยตามแนวตามแถวของพระเจ้า แม้คำสอนของพระองค์จะบอกให้อาจารย์เดินลงหลุมโคลนนี้ก็ตามอาจารย์จะเดินลงหลุมโคลนตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาจารย์จะไม่เดินออกนอกแนวนอกแถวหลักคำสอนพระเจ้าแล้วอาจารย์จะไม่ไปเสียเวลากับสิ่งใดอาจารย์จะยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนของพระศาสดาด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นที่ตั้ง อาจารย์จะเอาชีวิตเข้าแลกในการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนและจะเอาชีวิตเข้าแลกในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาได้กับลูกน้องกับญาติสาโลหิตกับคนที่อาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่อคนที่โกรธเกลียดต่อเรา เราคิดว่าเราจะเกลียดเขาลงนะ ไม่ลงเพราะอะไรเรามีคุณธรรมของความเป็นพ่อเป็นแม่คน เมื่อเวลาเขาโกรธเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเราเราจะมีความเมตตาสงสารรักใคร่เอ็นดูต่อเขา นี่ต่างหากคือคำว่าพรหมวิหารสิบคืออะไรอ่ะความเมตตาตัวเลขเลย เมตตาคือปรารถนาดีต่อทุกคนมีความปรารถนาดีต่อเขามีความปรารถนาดีต่อทุกคนเลยปรารถนาดีนี่ตัวแรก คนที่ปรารถนาดีกับใครก็ตามเนี่ยเราจะไม่คิดร้ายกับใครเราจะไม่อาฆาตพยาบาทมาร้ายกับใครเราจะคิดแต่ถึงเรื่องดีๆอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาประสบความสำเร็จอยากให้เขาเจริญรุ่งเรืองอยากให้เขาร่ำรวยเงินทอง เราจะปรารถนาดีเขาแม้เขาจะด่าเราเกลียดเราโกรธเราอาฆาตพยาบาทมาร้ายเราแต่ถ้าเขาปรารถนาดีกับเราเขาเราจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาร้ายกับเขาเพราะเราจะรักเขาด้วยความเมตตาสงสารความเมตตาตัวแรกปฏิบัติที่ตัวเองปฏิบัติให้ได้แก้ไขสันดานคือการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้ได้แก้ให้ได้ เมื่อเราแก้ไขการกระทำทางกายวาจาของตัวเองจากทุจริตเปลี่ยนให้เป็นสุจริตเมื่อเราเปลี่ยนได้แล้วเป็นคนเลวกลายเป็นคนดีเรียกว่ารัตนะห้าแล้วเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ทำไมถึงบอกว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกเพราะคนที่จะปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติได้ตามหลักคำสอนมันหายาก พวกเราเนี่ยมากมายมหาศาลก็ยังลือยืนลุมล้อมกันอยู่ในการฟังธรรม เข้าใจแต่จะมีสักกี่คนที่นำไปปฏิบัติตามได้ พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สนใจที่การฟังว่าฟังรู้มากขนาดไหนไม่เรียกรัตนะ แต่รู้แล้วฟังแล้วศึกษาแล้วนำไปปฏิบัติได้ไหมเมื่อปฏิบัติได้จึงเรียกว่ารัตนะห้าบุคคลที่หาได้ยากในโลกแต่ถ้าแค่รู้เฉยๆเข้าใจเฉยๆแต่ยังนำไปปฏิบัติแก้ไขการกระทำของตัวเองไม่ได้ยังไม่นับว่าเป็นรัตนะ เพราะอะไรบางคนก็จะว่าการจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกเนี่ยจะต้องเป็นการแบบไปสอนธรรมะเท่านั้นถึงจะเป็นได้ไม่ใช่การที่เราฝึกฝนอบรมตัวเองสามารถเปลี่ยนการกระทำตัวเองได้จนคนในบ้านทักเรา เฮ้ยทำไมมึงเปลี่ยนไปวะแล้วเขาก็เริ่มถามเราว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เที่ยวเหมือนเดิม ทำยังไงให้หนี้สินหมดทำไมช่วงนี้เธอดูอิ่มเอมมีความสุขจังเลยทำไมช่วงนี้เธอดูแบบใจเย็นจังเลยเกิดอะไรขึ้นเขาจะเริ่มถามเราเมื่อเขาเริ่มถามเราเราทำอะไรอ๋อช่วงนี้ศึกษาธรรมะพระเจ้าเยอะ ศึกษาอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยเขากำลังพูดบ่อยมากเลยช่วงนี้กูติดตามเป็นแก๊งกระโถนกูเข้าด้อมกระโถนอยู่ช่วงนี้เขาสอนกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตด้วยเรียกว่ากุศลกรรมบถสิบกุศลกรรมบถสิบทำยังไงเหรอเขาก็จะเริ่มถามเราเราก็เริ่มไงเล่าให้เขาฟัง เริ่มเป็นรัตนาห้ายังเริ่มเป็นรัตนาห้าหาได้ยังในโลกเห็นไหมบางทีเราไม่ต้องไปขวนขวายบอกสอนใครรอเขาเข้ามาถามเองบางทีพวกมึงก็ไม่ต้องสารแหน่มากก็ได้นะ บางทีพวกเราเนี่ยติดสารแหน่เรื่องชาวบ้านเนี่ย เรายังทำสันดานตัวเองไม่ได้เลยครับแต่เดินไปบอกคนนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นนี่สันดานป้าข้างบ้านนะก็โถนตีกระบาลก็ให้นะ มันชอบมีนิสัยอะไรชอบวุ่นวายกับเรื่องคนอื่นไม่วุ่นวายกับเรื่องตัวเองชอบแก้ไขสันดานคนอื่นแต่ไม่แก้ไขสันดานตัวเอง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอะไรให้เรากลับมาแก้ไขที่การกระทำของตัวเองอย่าไปเที่ยววิ่งแก้ไขคนอื่นมันจะมีคำพูดในโลกนี้ที่ว่าแก้ที่เราเบาที่สุดจบที่เราเบาที่สุดมันง่ายอ่ะมันง่ายมากเลยในการแก้อาจารย์ถามว่าถ้าอาจารย์จะต้องวิ่งไปออกรายการทุกรายการแล้วจะต้องไปแก้ต่างให้ตัวเองเพื่อให้คนเนี่ยไม่เกลียดไม่ชังอาจารย์อาจารย์วิ่งออกรายการไหวนะ ก็ไหวแหละทำไมจะไม่ไหวกูได้ตังค์กูไปอยู่แล้วนะ เออทำไมได้ตังค์กูจะไม่ไปกูรีบมากูรีบเลยนะ ดังนั้นเวลาเราไปเนี่ยเราไปแก้ไขเราไปแก้เรื่องเราแก้ได้แต่คำถามคือเราสามารถแก้ได้ทุกคนนะ คำถามคือคนที่เกลียดอาจารย์ทุกคนจะมีโอกาสมานั่งออกรายการทีวีกับอาจารย์ได้ไหมไม่ได้มันก็เอาเฉพาะคนที่เกลียดอาจารย์แบบตัวท็อปๆที่เป็นประเด็นในสังคมถูกป่ะแต่คนที่มันเกลียดอาจารย์แล้วเอาอาจารย์ไปด่าใน TikTok ในโลกโซเชียลอ่ะอาจารย์ที่ไปแก้แต่ละคนไหวนะไม่ไหวแล้วกูตายก่อน TikTok เจ๊งไปแล้วหรือ TikTok เลิกทำกิจการไปแล้วหรือส่งต่อรุ่นต่อรุ่นไปแล้วเนี่ยตายกันยกโคตรเง่าสกลาไปแล้วอาจารย์ยังแก้ไม่จบเลยจบนะไม่จบอาจารย์นั่งแก้คนเกลียดอาจารย์ไปตลอดสังสารวัฏยาวนานเกิดตายเกิดตายเกิดตายแก้จบนะ ไม่จบคนเกลียดเราในชาตินี้มีไหมมีอดีตชาติที่ผ่านมามีไหมมีอนาคตต่อไปยังมีไหมมีก็มันเป็นโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขมีความทุกข์แปดประการโลกกธรรม มันคู่กันไปแปดข้อมันมีเจริญย่อมมีการเสื่อมมีเกิดย่อมมีตายมันเป็นธรรมดาของโลกมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดชังเราประสบความสำเร็จย่อมมีคนอิจฉาริษยา พระพุทธเจ้าบอกว่าคนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นนาคยักษ์คนธรรพ์อสูรหรือพวกเราทุกคนแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเวลามันทะเลาะกันได้ด้วยสองกรณีนี้เท่านั้น สัตว์ในโลกจะทะเลาะกันด้วยสองกรณีหนึ่งความอิจฉาคือความอิจฉาสองมัจฉริยะคือความตระหนี่ขี้เหนียวจะเริ่มรวยตามเขาละซื้อเลขถูกเลขแล้วกันเผื่อจะรวยตามที่เขาพยากรณ์มา เราก็เชื่อไปเขาเราโดนหลอกปีหน้าราศีนั้นจะชงปีนั้นจะชงชวดฉลูขาลพองมะโรงมะเสงมะเมียมะแรงเล่าระกาจอมกุลปีนั้นปีนี้จะเกิดปีชงปีชงจะเกิดไม่ดีสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีเราจะเริ่มเกิดเหตุเกิดปัจจัย เราจะเริ่มเกิดเหตุเกิดปัจจัยแบบนี้มากขึ้นสุดท้ายแล้วเราก็หลงเชื่อเพราะอะไรเรามีความกลัวเราเนี่ยโดนความกลัวเข้าจู่โจม เราจึงหาที่พึ่งสิทีนี้เมื่อหนี้สินมันเยอะหาทางออกทางแก้ไม่ได้ก็เริ่มพึ่งหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาไปทำพิธีอันนี้นะจ่ายมาสามพันอาไปทำพิธีอันนี้นะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจ่ายมาพันหนึ่งอ่ะห้าเก้าเก้าอันนี้นะเอาอันนี้ไปพกเอาเอาเหรียญนี้ไปพกนะศักดิ์สิทธิ์สุดๆเลยสามารถดึงโชคดึงลาภดึงเงินดึงทองได้อ่ะไปลงน้ำหน้าทองนะห้าเก้าเก้าพันเก้าเก้าแล้วมึงก็เอาทองคำเปลมาแปะทองเต็มหน้ามึงเลยเป็นสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้นะมึงไม่ต่างจากแม่นางกวักเลยนะอีกนิดเดียวถ้ามึงใส่สบายเออกูรับได้สองไม่รับได้สามนะ เออ นับได้สองนับได้สอง เมื่อวานเนี้ยอาจารย์คุยนะกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ปทเก้าลูกพระอาจารย์วัฒนาเนี่ยท่านมีประเด็นกับอาจารย์มานานมากแล้วท่านวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ตลอดเวลาในเฟซบุ๊กท่านนะด่าฉ่ำเหมือนกันนะอาจารย์ก็นั่งท่านวิพากษ์วิจารณ์อะไรเรานักหนาวะ จนเมื่อวานเรามีโอกาสได้เจอกันอาจารย์ก็นั่งมองหน้าท่านนะเฮ้ยท่านทำไมมีความสงบงบเงียบจังเลยเนาะทำไมท่านไม่ดูเหมือนตอนที่กำลังพิมพ์ด่าเราบาปสิบแปดประการเลยวะ แล้วก็พยายามนั่งพิจารณาแล้วเวลาท่านพูดก็ดูสงบเสงี่ยมมาก เราก็ฟังท่านเฮ้ยท่านดูมีความเมตตาท่านมีเจตนาดีต่อพระศาสนาอยู่นะเมื่อวานก็เลยได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็เราแสดงเจตจำนงเราในการสอนหลักธรรมให้ฟังเมื่อวานผมได้มีโอกาสฟังไปแล้วว่าจุดประสงค์ในการสอนธรรมะของอาจารย์เนี่ยเพื่อเคลียร์ความเห็นผิดคน อาจารย์ไม่ได้ต้องการสอนอะไรเยอะแยะเลยเจตจำนงเดียวคือล้างความเห็นผิดพวกเราในโลกเนี่ยมันติดในความเห็นผิดนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแม่เวียนเทียนดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทัก อ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาเราไม่เคยอยู่กับหลักเหตุผลและหลักสัจจะความจริงอาจารย์ต้องการแก้ไขความเห็นผิดนี้ถ้าพวกเรายังไม่มีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องจะเอาความ ถ้าเรายังไม่มีความเห็นที่ถูกต้องเรายังไม่เลิกความเห็นผิดเราจะเอาความเห็นถูกต้องมาจากไหนล่ะคำถามมันจะหาความเห็นถูกต้องไม่ได้เลยดังนั้นเราจะยอมรับว่าตัวเองเป็นคน คนชั่วคนเลวเนี่ยหรือจะแก้ไขความเลวความชั่วของตัวเองได้เราต้องยอมรับก่อนว่าตัวเราเองเป็นคนชั่วถูกป่ะคำถามคือถ้าเราไม่ยอมรับว่าตัวเองเลวอ่ะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองดีจู่ๆมีคนเดินมามึงเลวกูไม่เลวเราจะเถียงทันทีถูกป่ะเพราะเราไม่ยอมรับสันดานตัวเราเองดังนั้นเมื่อถ้าเรายังไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนเลวคนชั่วเราจะแก้ไขตัวเองได้ไหมย่อมแก้ไขไม่ได้คนเมาไม่ยอมรับว่าตัวเองเมามันจะแก้ไขตัวเองได้ไหมไม่ได้คนบ้าไม่ยอมรับว่าตัวเองบ้ามันจะแก้ไขความบ้าตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้ ดังนั้นคนบ้าจึงปฏิเสธว่าตัวเองเป็นบ้านะไม่เป็นบ้าพวกมึงบ้าไหมเนี่ย ไม่บ้าเหรอถ้าไม่บ้าแสดงว่ามึงบ้านะเพราะมึงกำลังปฏิเสธความบ้าของตัวเองเนี่ยนะ
ตังหล่นสิบบาท
เห็นไหมล่ะมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นทุกวันนี้พระพุทธเจ้าสอนให้เรายอมรับอะไรยอมรับความจริง พวกเราเวลาจะพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเรายอมรับความจริงไหม ไม่ยอมรับเวลาผัวจะตายยอมรับนะไม่ยอมรับเวลาเมียจะตายยอมรับนะไม่ยอมรับเวลาลูกจะตายจากฉันไปยอมรับนะไม่ยอมรับเวลาจะโดนบ้านโดนโดนยึดโดนทรัพย์สินเงินทองยอมรับนะไม่ยอมรับเวลามีคนด่าเราเรายอมรับนะไม่ยอมรับเวลามีคนนินทาเรายอมรับนะ ไม่ยอมรับแต่ความเป็นจริงนั่นน่ะมันคือความจริงทั้งหมดเลยที่เขาพูดมาแต่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่านั่นแหละคือสันดานการกระทำของตัวเองเราไม่ยอมรับ คำถามคือทำไมเราถึงยอมรับไม่ได้ เพราะเราไม่ยอมพลัดพรากผิดหวังจากสิ่งนั้นไม่ยอมเวลาคนจะตายเราจึงทุกข์มากเลยสมมติสามีภรรยาเราหรือบุตรธิดาญาติสามีเรากำลังจะตายจากชีวิตเราไปเรายอมนะไม่ยอมไม่อยากให้เขาตายเราจึงละร้องไห้น้ำตาไหล พยายามยื้อยุดฉุดกระชากชีวิตของเขาไม่ให้เขาเนี่ยเดินออกจากชีวิตเราไปได้เราพยายามอย่างถึงที่สุดถูกต้องป่ะ ดังนั้นเหตุปัจจัยเนี่ยเราไม่เคยยอมรับไอ้เหตุปัจจัยในชีวิตเราเนี่ยในชีวิตเราได้เลยพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยยอมรับความจริง ยอมรับว่าอะไรเฮ้ยปัจจุบันเรากำลังเป็นหนี้สินนะ แล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่าไอ้หนี้สินที่เราเป็นเนี่ยมันนำมาซึ่งความทุกข์ในชีวิตเรานะและความทุกข์ที่เกิดจากหนี้สินในปัจจุบันมันมีต้นเหตุของมันนะ ให้เรายอมรับตามความเป็นจริงถ้ามันมีต้นเหตุเฮ้ยมันมีหนี้ได้มันก็ต้องหมดหนี้สินได้ให้เรายอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ได้ไหมถ้าเรายอมรับได้พระพุทธเจ้าจะให้อุบายแจ้งยอดที่อาจารย์เอาเงินมาถวายพระอาจารย์หลวงพ่อวันนี้หลวงพ่อลงกฎเจ้าคุณ วัดพระบาทน้ำพุให้ท่านไปทำประโยชน์ต่อไป พอจะมีกำลังอยู่บ้างพอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างก็พยายามจะพยายาม รวบรวมกันเพราะอาจารย์ทุกวันนี้อาจารย์เป็นนักบุญทุนชาวบ้าน มีคนก็แต่งตั้งให้เขาจะด่าอาจารย์อะไรว่านักบุญทุนชาวบ้าน แล้วก็มีคนพยายามถามอาจารย์อยู่เป็นประจำนะว่า มันไปเอาบัญชีม้ามาจากไหนคนเกือบอายุเจ็ดสิบมาไปเอาบัญชีเขามา อาจารย์ก็เลยตอบว่าไม่ใช่บัญชีม้าจากบัญชีพ่อกูเองเออไม่ใช่บัญชีม้าฝากบอกด้วยนะบัญชีพ่อกูเนี่ยเออ ดังนั้นอาจารย์ก็เลยจะเอาเงินปัจจัยมาถวายหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตเนี่ย ให้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปเพื่อพระศาสนาเพื่อคนที่ท่านดูแลหรือคนที่พึ่งพิงในอินทรีย์บารมีของท่านอยู่ในปัจจุบัน วันนี้อาจารย์ก็เลยจะเอายอดเงินทั้งหมดให้พวกเราร่วมกันอนุโมทนากับหลวงพ่อเดี๋ยวอาจารย์จะลงไปถวายท่านด้านล่าง ให้พวกเราร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้น้อมใจมาเพื่อการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินเราไม่ได้หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนจะมีผลมากจะมีอานิสงส์มากในการใช้ชีวิตของเรา วันนี้ยอดเงินบริจาคที่เราจะถวายวัดพระบาทน้ำพุทั้งหมด เลขที่ออกไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ยอดเงินทั้งหมดคือสองล้าน แปดแสนหกพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ สาธุสาธุ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยที่ร่วมการบริจาคทรัพย์นี้มาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาสืบต่อไป อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้เนาะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความทุกข์อยู่ใครมีอุปสรรคปัญหาใดในการใช้ชีวิตขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในชีวิตเหล่านั้นไปได้ด้วยดีด้วยเหตุปัจจัยแห่งการกระทำของตนทางกายวาจาและใจสุจริตและใครที่กำลังมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขของตัวเองไว้ให้ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับธรรมะดีๆนะครับจากอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับผม ต้องอนุโมทนาบุญกับอาจารย์เบียร์แล้วก็คณะ ศรัทธาสาธุชนด้วยนะครับที่วันนี้มาร่วมฟังธรรมด้วยมาฟังธรรมบรรยายแล้วก็มาร่วม แสดงมุทิตาจิตกับหลวงพ่อลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เบียร์จะลงมาถวายปัจจัยพระอาจารย์นะครับ เชิญได้เลยนะครับผม ขออนุญาตขอทางด้านล่างนิดหนึ่ง ร่วมกัน ดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอนุโมทนา สาธุ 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 ครับผม มาร่วมยินดีกันนะครับนี่คือปัจจัยที่ร่วมกัน กับคณะ ของอาจารย์เบียร์นะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อลงกตจะให้พรกับพวกเราทุกๆคนนะครับ
สาธุ
ตั้งใจ รับพรพร้อมกันครับ
สาธุ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันเต อายุ วันโนสุขัง ภา ลา
สาธุ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆจากใจพวกเรานะครับ พระอาจารย์ลงกตได้มอบ